แปรงเลยครับ เอาเลย ให้แม่แปรงให้ไหม
บ่แปรง
เอาบ่แปรงมันเหม็นปาก อันนี้ในแปรง สีดีๆลูกข้างหน้าหูออก ฟันข้างหน้า เป็นหยัง เป็นไร เป็นไร
หมูติดเขียว
โว้ย เป็นไรแถวว่าสี อันนี้อ่ะ อ่ะยืนนี่จะได้เห็น เจ้าของ อึ๊บยืน เอออ้าวสีบันนี่ โอเคอ่ะแป้ง
ไม่บ่แปรง
โอ้ยบ่แป้งบ่ได้ บ่ได้สีหลายมือหรอกเขียวเลี้ยงหรอก แปรงเร็วๆบอกมันเนี่ยจอย
ไม่บ่แปรง แปรงก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียว อร่อยไหม
จะได้แปรงให้เอาสีทางหน้าเออเดี๋ยวถ่ายคลิปไว้ให้พ่อดู เก่งจังเลย
เขียวหายไปเสร็จเลย
<laughs> แค่ห้างบ่ลูก โอ้ยฟันสวย
<laughs> โอ๊ย
สีสี
อยู่ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน ขาออก ขาตรงนี้ แล้วยืนออกมา แล้วยืนออกมา คลายออกคลายออก โอเค คลายออก พอแล้วนะ อ้าปากอ้าปาก คลายออกมา คลาย คลายออกมา คลายออกมา คลาย คลายออกมา
อะไร ใครอะไร
ภาพมา โอ้ภาพมา ไป โอเค ไป
โอเคยัง
อื
มามาแม่เอาลงมามานะแม่เปียกหมดเลยติลูก
ม เปียก